ที่ได้
สังฆทานเลยโยมนั่นน่ะยี่สิบบาทถังใส่ตู้โลด
ทำบุญมาเมื่อไหร่เด้อ
ถังยอดใส่ตู้เลย
สาธุ
ฮะ
พี่น้องครับ ที่เดินทางมาผ่านไปไปมาอยาก
โอ้โมทนาสาธุ
สร้างน้ำทำบุญ
โมทนาสาธุนางบุญญาณีบุญสอน
ไม่ใช่นะครับ
หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยตารางวาคุณภาพปกปักรักษาเด้อดีเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีตลอดปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
บาท ทำได้ถึงจะบาทหนึ่งขึ้นไปฮอด
เฮ้ยเก่งเลยเก่งเลย
แสนสองแสนก็ได้ครับ
ใครวะ ฟังนอนละ
บาทเก้าบาทสิบบาท
อ้าวไป
บาท
กินข้าวสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีไป
ร้อยสองร้อยพันสอง
เอ้เก่งเลยเก่งเก่งเก่งนะเก่งเลยเก่งเลย
คือได้อยาก ทำแล้วมีความสุขกับเจ้าของ
นี่ทำตัวอย่างมากนี่มากไปแลกฝั่งนู้นก่อนโยมแลกตังค์นู่นโต๊ะแรกก่อน
ทำแล้วก็เกิดความทุกข์นะพี่น้องเนาะ ทำแล้วมีคุณงามความดี
อันนี้ไม่มีที่แรกแรกโต๊ะแรก
มีจิตใจอันโปร่งใส
เออแลกตังค์ที่โต๊ะแรกแลกปัจจัย
นะบ่ เป็นความไม่ใจ
เออแลกปัจจัยโต๊ะแรกเลยโยมแม่
ทำบุญแล้ว
ข้างในไม่มีแลก
ทำทุกอย่างก็คงจะดีขึ้น
ธนาคารมีจุดเดียวธนาคารธนาคารมัน
จิตใจเฮาโปร่งใสจิตใจเฮาดีกับดีตัวละครับพี่น้อง
อะไรกันหัวละหนึ่ง
โรคภัยไข้เจ็บกับบ่มีมาบังเบียดอ่าคันผู้ใดจิตใจบ่ดีเศร้าหมองนั่งเศร้านั่งซึมเพิ่นว่าเป็นโรคซึมเศร้านะครับเนาะอันนี้บ่ดีครับโรคภัยไข้เจ็บก็ถามหาถ้าผู้ใดมีใจเบิกบานมีใจใจเป็นธรรมมีจิตใจสูงส่งโปร่งปลอดโปร่งสบายสบายกับโรคภัยไข้เจ็บก็ห่างไกลออกไปบ่กล้ามาอยู่ใกล้อันนี้คือพลัง แห่งบุญของเราที่ทำไปนะครับอันนี้ก็จะนั่นพี่น้อง มามากับป้าทำบุญผ้าป่าลอยฟ้าน้ำกัน หลายท่านหลายคนเนาะครับเนาะถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่
สถานที่คืนนี้ครับ
เฒ่าก็เฮ็ดได้หนุ่มก็เฮ็ดได้บ่เรียกอายุบ่เรียกวัย ครับบ่คือคัดเลือกทหารบ่คือทำบัตรประชาชนบ่คือบวชนะครับ บวชนี่ท่านอายุบ่พอกับบวชบ่ได้คัดเลือกทหารท่านอายุบ่พอกับคัดบ่ได้ทำบัตรประชาชนนี่ท่านอายุบ่พอกับเฮ็ดบ่ได้ครับต้องให้อายุครบอันบุญนี่ได้ได้ทุกอายุครับว่าจะมีจิตใจอันอยากจะทำว่าแต่ท่านปรารถนาอยากทำบุญนี่บ่เรียกอายุวันนะ
อืม
บ่เรียกท่านวันนะสูงต่ำดำขาวเฮ็ดได้เบิดเพราะฉะนั้นพี่น้องเป็นโอกาสดีครับเฮาที่ได้สร้างน้ำทำบุญอันนี้มี
อืม
พระอาจารย์มาจาก มาจากไหนนอกครับอาจารย์ อาจารย์มาจากทางไหนครับ พระอาจารย์เพิ่นเดินทางมาจากทางเขาตะแกแสงทางเชียงทงหมดนะครับเพิ่นมา ห้อมผาป่ามาร่วมทำบุญผาป่าครับ ไปซื้อไปบูชากระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์โอ้ขอให้อาจารย์เนี่ยมีความสุขความเจริญเจริญในด้านทางศาสนาให้เป็นเจ้าของครูเจ้าของซ่าเป็นอุปชาผู้สอนโลกผู้สอนมนุษย์
อาม อาม หนูใส่บ่หนู
นะครับที่บอกพี่น้องในสายธรรมนี่ไป
บ่คือเนาะ อืม
ชี้แจงแถลงไขให้พี่น้องได้รับรู้ว่าการทำบุญเป็นยังไงให้พระพระอาจารย์เป็นผู้เรียบเรียงบอกพี่น้องนะครับเด้อนี่ถือว่าเป็นบุญบารมีของพระอาจารย์ที่สร้างน้ำทำบุญไปแล้ว ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมเจ้าปรารถนาได้ลงพอเด้อ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณงามความดีเกิดอยู่กับท่าน ทุกสิ่งทุกอย่าง ร่างกายแข็งแรงเกิดอยู่กับท่านให้สมความปรารถนา